เรสู้แม่ไม่ได้
พยา
แม่นางพญาสุมามาน จึงได้แต่งงานกับพ่อของลูก แต่ปินทาเรก็ยังไม่ลดละความพยายาม ยกทัพจากอังวะ ย่างเข้าสู่ตะเกิงใหม่
พยา
เสด็จพ่อของลูก
โอ้ย
จึงไปรับศึกในครั้งนั้น
โอ้
แต่พ่อของลูกบุญน้อยนะ
พยา
พ่อของลูก
เสด็จพ่อทำไมพะยะค่ะ
ต้องถูกสังหารด้วยปินทาเร
โอ้พยา เสด็จพ่อ
จึงทำให้แม่
ไม่มีอะไร
ต้องเสียพ่อเจ้าไปในครั้งนั้น พระเกิงมน
พะยะค่ะเสด็จแม่
อยากจะล้างแค้นให้กับพ่อไหมลูก
กระหม่อมฉันอยากจะล้างแค้นพะยะค่ะ พระเจ้าบุตร
มันถึงเวลาแล้วลูก
พะยะค่ะ
ถึงเวลาที่ลูก จะต้องประกาศให้ทุกคนได้รู้ ว่าราชบุตรทกงมนแห่งข้าสุมามาน เก่งเหนือใครในปฐพี ฟังคำแม่นะลูก ยกกองทัพ ไปตัดหัวไอ้ปินทาเล เอาเลือดมันมาล้างพระบาทแม่
นางพญา โอ้ย
โชคดีนะลูก
พะยะค่ะเสด็จแม่
เฮ้ยมึงเป็นอะไรเนี่ย
น้อมรับพระบัญชาพะยะค่ะ
อะไร
โชคดีนะ
ท้องเฉย
หากใครเป็นคนฆ่าพ่อกูนี้จะขอ อาฆาต ถ้าเกิงมน คนฉลาดจะไม่ขยาดย่นย่อ
ให้อึดอัด พูดไม่ออก
มันราม
มาตอก อกตน
อยากจะบอก
เธอเกิงบน กำลัง ลงกลเกิดก่อ
ฝีมือ เราก็แน่เหมือนกับแม่สุมามาน
โชคดีนะลูก
พวกเป็นทาเร คนทานกูจะไม่บัน กระสอบจะตามรังตามแต่ขอให้พระแม่จงรอ
แม่จะรอฟังข่าวดีนะลูก
บุตร ทรงได้โปรด อย่าเพิ่งวู่วามพระเจ้าค่ะ
โอ้ลูกแม่ ถ้ากลางมน ลูกเป็นคนกตัญญู อีปินทะเร คือศัตรู มันเป็นพว กฆ่าพ่อ ขอให้ลูก ยกทัพ แล้วไปจับ มันฆ่า
พะยะค่ะ
จงยึดมันกตัญญูตา
พ่อ
แล้วใช้ความกล้าเกิดก่อ จงกำดาบปราบให้หนัก จงยอมหัก อย่างงอ โชคดีนะลูก
ตระมาบชาบชาบอย่าโลเล สวยมะสวยมองกระจองเล่ายายกระจองเล่ายาย ตระมาบชาบชาบอย่าโลเลสวยมะสวยมองกระจองเล่ายายกระจองเล่ายาย ฉันใดจ้าปะอย่าเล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 หูยากำมา ฉันใดจ้าปะอย่าเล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 หูยากำมา อัลยามองเควเยวลายามองเคว อัลยามองเควเยวลายามองเควเอ้ยยามองเคว เคลื่อนทับได้
โอ้
พระได้เก้า
ย
เย้
โอ้ย
โชคดีนะลูกพระเจริญมน
มึงเป็นอะไรเนี่ย ไม่เป็นไร ปวดขี้ก็ไม่ต้องไป
อ้าวเย้
ไม่ต้องมีคำพูด